มีนั้นเขามาถามคือ
นี่
อืม
ต้นมันน่ะมัน
มันใหญ่โพด
เอา
ก็จะอย่างเขาทายกันเลย
ไม่น้อยจะเห็นอิหยังไรสิเนาะ
โอ้ โอ้เหรอ
ไม่น้อยมันก็อ่อนด้วยอยู่เห็นหยังไรเสีย
<laughs> โอ้ยจังเวียนเจ้าก็ได้เหรอคนเลี้ยงนกพี่น้องนี่เอาหลานมาเล่น
เอาอีกละ
ครับเลี้ยงนกเอาหลานมาเล่น โอ้หลานน้อยพุ่นพุ่นพุ่นหลานน้อยอยู่ตั้งแต่แค่เดี๋ยวเห็นบ่ พี่น้องได้เห็นบ่อายุก็ยายพุ่นแหนเขาโคตรเด้อมันกินได้บ่ล่ะยายเอ้ย
โอ้ ให้ของพวกเรามาเนี่ย โอ้ยปั่นพ่อแค้นแขกวะ
<laughs> หลานน้อยเห็นเขาโคตรมันเป้าเชี่ยนแขกมาทันแล้วอ่ะโอ้ยอืมเป้าเชี่ยนหยังกันเป้าเบิ้ง
แค้นแขกมีด้วยเนาะ
อืมรอเบิ่งแจนแล่นแจนกันเบิ่งนี่กราบอันนี้บ่
แค้นแขกก็มีวะเดี๋ยว
อืมบ่บ่เราเราเราก็ตายแล้วอีกเนี่ย
ผมแค่ท่งเนาะ
เออบ่ใช่อันแขกไหม
แขกตายแล้วจังหวะนะเดี๋ยวจะแค้นไทยเดี๋ยวจะแค้นลาวเนาะลำซิ่งเดี๋ยวจะแค้นลำ
เออ อืม เนี่ย
มันต้องมีอยู่ใน
ซิ่งกัน
อืม
ตลาดมันก็ต้องมีแค่
อืม บ่สูสูศูนย์พันแล้วศูนย์พันแล้ว
จุนพระเนี่ย
ถามถามหาว่าเห็นเลยแค่นแขกในในตลาดนี้นอกจากว่าตกหล่นอยู่เหลือเด้อมันเบิดเลยไปถามตอนนั้นน่ะ
โอ้ยตก ตกล้นกันดิ
เออเออคันตกหล่นก็สิเสียเขาก็จะลักไป
แขกเนี่ย
มันแห้งมันแห้งไอ้ไงมันกลายเป็นบูดก่อน
อืม <laughs> อ่าท่าน
นี่เนอะ
อ่าเพิ่นน่ะหลานน้อยแล้วพี่น้องเพิ่นอยู่กับยายเพิ่นละเพิ่นน่ะพูนล่ะ ครับนี่คือบ้านผู้เฒ่าเก่าหาพี่น้องนี่อันนี้คนเลี้ยงนกพาหลานมาเล่นในซื่อดอก มายามใดเรามืดทุเทียอืม
อืม
อืมครับอืม
ว่าอย่างไร
เรามืดอืมเราอยู่เราอยู่กับความมืดอืมอยู่กับความมืดทุเทีย
มาหอดทุกอย่างหลามาอย่างไรก็ได้ อืม
ครับมื้อนี้ออกจากรายการพี่น้องมาแล้วก็พาหลานมาเล่นพอดีเราขอเพ่งตลอดล่ะเราบ่ได้ฟังเราขอพี่น้องปองปายฟังกัน ครับครับรายการอีสานมวลเซินผู้เฒ่าเก่าหาเบะเบิดเวลาแล้วก็ออกมานี่ละปิดเครื่องเรียบร้อย
เพราะว่าจะป้องไปแล้วป้องกกป้องกลางมันหน่อยมัน
ครับ อืมโอ้ยปองกกปองปายก็มีว่าซั่นเราว่าครับครับหลายๆคลิปเด้อพี่น้องเด้อเบิ่งเอาครับผมเบิ่งเอาเลือกเบิ่งเอาตอนนี้ ครับหลายๆคลิปออกไปครับคลิปอันใดตลกโปกค่าแน่จังไดแน่กาเอาได้ครับเมื่อนั้นอยู่วัดนั่นกาได้เด้น่ะได้ออกจ้อยที่นั่งคุยกับครูกับเผาไฟตอนนั้น
โอ้ออกแล้ว
เออออกไปแล้วเจ้า
โอ้
ออกเบิด อืมหมูดิ้งเฮ็ดให้เรียบร้อยเบิดแล้ว
อืม
ครับ
เมื่อคืนน่ะ
นี่อืม
เมื่อคืนเนี่ย
เอออันทุกทุกอย่างแล้วตัดใส่กันเบิดที่มันอยู่ในนี่ท้ายไว้แต่พุ่นเดียวมันตัดใส่กันอันละครึ่งละกลางมันเป็นนั่นไป
ไทย
อืม
ไทย
ครับก็เลย
มีดมัน มีดแต่ตัดลงเรื่อยอะ
มีตัดบ่ได้สังเกตมันมันเอาหยังตัดบุเนี่ย
เรื่อยมีด
อืมเนี่ย อืม
ควาย
อืมอืมหาหาหา
อยู่ลงจะแค่เลยอยู่ลงจะแค่เลย
หา หาอ่อนๆให้หลานแน่บ่ลงดอกมันจะกล้าลงได้แต่ผู้ใหญ่บ่กล้ากระโดดเถอะ <laughs> เออเนี่ยหลานน้อยแล้วครับผมกำลังหนาหักครับ อืม
ไปฉีดยาวัคซีนน้องเจ้าเนี่ย
โอ้ไปฉีดตลาดวะน่ะ
เออฉีดต้องวันนี้คุณอ่ะ
โอ้ โอ้แจอันอันอันตอนตอนตอนอันแจ้ไหนตอนเนี่ยแจ้ไอแจ้
ตลาด
นี่ยังนี่บอกฮือแจ้วัดเนาะ
แก้วัด อย่าแก้วัดอย่าวัคซีนแก้วัด
อืมอืม
แก้ไขวัด
อืม วัคซีนป้องป้องกันระยะยาวน้ำด้วยเด็กน้อยสมัยนี้แม่นบ่
เออแม่น
เออแล้วก็พวกวัณโรควัณโรคด้วยเขามีเห็นฉีดกันแต่ก่อน
อืมว่าเราว่าเราก็ฉีดมาแล้ว
ป้องกันไว้เบิด อืมอ่าละเออฉีดเออฉีดแต่น้อยพุ่นแม่นบ่อืม
ฉีดก่อนหน้านั้นแล้ว อืม
อ่าละเห็นเขาฉีดกัน
ป้องกันป้อง
อืมก็ยุคนี้สมัยนี้เขาป้องกันไว้เบิดแล้ว วัคซอกวัคซีน ได้ฉีดไว้เบิดอืมยากแต่กับวัคซีนโควิดนี่ล่ะอืมที่ช้าน้อยหนึ่ง
แม่น งานวัคซีนโควิดนั่นโอ้ย
อืมอืมเนาะ
ผู้สบก็สบผู้บ่สบก็
เออผู้บ่ตกก็บ่เจ็บนั่นตัวผู้ศพก็ศพผู้บ่ศพก็ถึงกันเป็นกันตาย
เมื่อยล้าขาแข็งไป อืม เมื่อยล้าขาแข็ง
ครับเวลาขาแข็งเป็นพิการ
อืม
นอนตุงนอนเตียงก็มี
แม่นแล้วก็มานอนสาด
ครับ เออคำว่ามีศาสตร์ก็นอนเตียงไป
เตียง โอ้ยากหลาย
อืมยากครับมื้อนี้รวมฝนว่าที่ตกบ่ตกพี่น้องได้ยินข่าวพี่น้องปงปลายทางโนนดินแดงมานี่ ครับเพิ่นว่าทางโนนดินแดงตกอย่างคักเลยว่าซั่นเพิ่นว่าติดกัน สองสาม มื้อแล้วว่าซั่น
โอ้
ครับอืมป่ากะทิใหญ่แล้วในเขื่อนก็ได้น้ำลำนองรอง ครับ
ตรงไงตรงไข่มันเนาะติดไข่ติดไข่
อืมทำไมต้องไข่พร้อม อืมหน้านี่ไข่อยู่แล้วป่า
อืม
ครับ
มันเสื่องกันนี่แหละ
โอ้ยว่ามันติดสัตว์ติดเชิงนี่ล่ะ
คันมันว่ากินยาคุ้มก็สิแพ้ของมันอยู่ดอกปลาก็ได้
อืมนะ เออป่ามันก็บ่ได้กินยาคุม
มันจะแพ้
ลางเทื่อมันคุมบ่ทันนี่แหละคือมีแต่แล่นเอา
อืม มันแล่นช้าก็สิเก็ดเข้าไปที่นี่เก็ดตัวผู้ไปนี่
อืม
แล่นเร็วก็สิงมตัวผู้ไป
แล่นเร็วก็บ่ได้ครับนี่ฉะนั้นแล้วก็อ่ะพี่น้องป้องปลาอย่าลืมครับผมนี่อาติดตามให้แน่กดไลค์กดแชร์ให้แน่
อืม
ครับผมกับรายการอีสานมวลซืนหลายๆคลิปพี่น้องออกไปตอนนี้แน่นตลาดพุ่นละ ครับแต่ละคลิปแต่ละคลิปออกไปย่านแต่มึงมีหม่องย่างเด้อมันสิแน่น
แน่นตลาด นั่นใส่ใส่หน้าใส่หน้ากากกันเด้อ
อืมเป็นหน้ากากอนามัยเนี่ยย่ามันแน่นตลาดโพดครับอำเภอลำปลายมาศนี่ก็ตอนนี้ก็ผู้คนก็บ่จุนจ้านเท่าใดรถลาก็ยังเก็บที่ว่ามีแลนพุ่นละ
โอ้บ่หลายดอกนั่นน่ะ
บางตาดี ไปง่ายเด้อเจ้าไปเป็นไดมันมันยากบ่พวกมันรถหลายบ่อืมนั่นแล้วเออมันง่ายเขาไปตอนนี้แต่ว่าเขาก็
โอ้บ่บ่ บ่ บ่หลายตลาดมันปิดหลายเนี่ย
อืม นั่นแล้วเขาก็ระวังเอาอืมเขาไปเขาก็ระวังเอา
อืม ไอ้มันแท้ๆเลยโอ้
นะอืมระวังใส่ใส่หน้าแล้วก็กากแล้วก็อนาแล้วไม้นี่ล่ะไป
กาก
ป้องกันตัวเอง
บ่ว่าแต่หน้ากากอนามัยแล้วหน้ากากโรงพยาบาลหน้ากาก
อืมอืม
หยัง
<laughs> ใส่เบิด
ใส่เบิด
อืมนี่ละยุค ป้องกันตัวเองเอาไว้ก่อนครับผมนี่อ่าเบิ่งแย่งกันไว้
แม่น
ครับ อ่านี่สำหรับนี่ก็เดี๋ยวให้เบิ่งอันต้นไม้ที่มีโศกเมื่อคืนนี่ก่อนพี่น้องนี่ครับต้นจันผา มาจากอำเภอโนนดินแดงพุ่นละนี่ครับมาจากหุบเขาที่มันเป็นเอาง่ายๆได้พี่น้องนี่ครับอยู่บ้านมอง มองต้น ครับมองมองต้นขั้วที่เพิ่นหามานี่ก็ครับ เพิ่นอยู่อยู่หันนี่เพิ่นขายทอนละพันเลยครับนี่ทอนราคาศอกจังซี่ไหม ครับเพิ่นเอาไปปลูกกับหมู่บ้านแต่ตันต่างๆพวกมี ออกมีเงินแน่สิครับผมแบบซื้อไปอยู่หั่น ครับก็เลยได้มาทอนหนึ่งพี่น้องนี่ก็เลยได้ได้ปลูกตอนหนึ่งตอนนี้ออกดอกพอดี ครับมื้อนี้มื้อคืนนี่ก็มีพอละ ผู้คนมาทำพิธีครับพี่น้องขอเรียกขอหวยครับมื้อวานนี่มื้อวันที่เก้าเนี่ยกรกฎานะทำ ครับอ่าวันที่สิบหกกรกฎาคมนี่เคยโชคให้หมานำกัน
ตรงกับแรมสิบห้าค่ำ
อืมนั่นละแรมสิบห้าค่ำพอดีเนาะมื้อมื้อกับวันที่วันที่สิบหก
เดือนแปด
เดี๋ยวหาคำอย่างดับเลย
แปดแรก อืม นั่นละเออนั่นละนั่นละมื้อดับ
ดับนะมันดับมันดับเดือนเต็มมันเนี่ย
เออเออนั่นแหละอืม
เออเดี๋ยว
ดับเดือนเต็มแรมสิบห้าค่ำ
อื ม
บ่บ่บ่เดียนเต็มแล้ว
หืม
แรมสิบห้านี่ล่ะ
เดือนเบิดแล้ว มันเบิดเดือนน่ะ
นั่นละนั่นละกันเอออืม
แรมสิบแรมสิบห้าค่ำเนี่ยเดือนแปดเนี่ยเขียนอยู่เนี่ย
เออบัดนี้ก็ออกไม่คำหนึ่งได้มือเนี่ย
อืมนั่นละ เออนั่นแหละอืมออกไม่ไม่
มือนี่ออกไว้คำหนึ่งละ
ไม่คำหนึ่งเดือนแปด
แต่เนี่ย โอ้บ่ายมาแล้วเจ็ดที่เจ็ดเจ็ดเจ็ดที่เก้าน้อยหนึ่งแล้ว
อ่า
แปดสองแล้ว
ออกออกไม่คำหนึ่งเดือนแปด
อืมอืมแปดสอง
เลขแปดมีสองตัวเลยป่ะเนี่ย
เออนั่นแหละแม่นบ่น่ะ
แม่น
เออแปดสองตัว
เนี่ยแปดนี่แล้วเขาเข้าพรรษาแปดฮอดอยู่น่ะ
อืมอ
อืมืมือไหนมือไหนเขาอ่ะ
ม อ่าจังหวะจังเดี๋ยว
กลางเดือน
เดี๋ยว
วันที่ยี่แปดดิ
กลางเดือนสิบห้าค่ำกลางเดือน
ว่า
คนแล้ววันที่ยี่แปดคนน่ะ
เบิ่งเบิ่ง โอ้พุ่นจ้าโอ
เนี่ยเนี่ยเนี่ยวัน้นี้ยังนั่นน่ะ
อืม
วันพระชนพรรษาโอ้วันพระชนวันเนี่ย
โอ้บ่ บ่แม่นมันบ่บ่ฮอดปานนั้นนะบ่ฮอดวันยี่สิบแปดดอก
นี่วันนี้แปดกันที่ยี่สิบเก้านี่แล้วสิ
เออ บ่ <laughs>
เว้ย
อืมเดี๋ยวก็เข้าพรรษาพี่น้องแต่ว่าฝนฟ้าบ่ทันมี
นี่นี่ที่ยี่สิบสี่ที่ยี่สิบสี่
โอ้วันที่ยี่สิบสี่เข้าพรรษาเนาะครับ
อ่าวันที่ยี่สิบสี่
ยี่สิบสี่หืม
โอ้ย วันที่นี้พี่เขาพรรษาจ้ะ
ยี่สิบสี่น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 ี่
เมื่อ
เออ
ยี่สิบสี่เข้าพรรษา เป็นไปบ้านพี่บ้านพี่บ้านน้องที่กำลังเบิ่งคลิปอยู่ตอนนี้ที่เข้าพรรษาวันที่ยี่สิบสี่คือทางบ้านคนเลี้ยงนกบ่นี่เข้าพร้อมกันบ่
วันอาสาฬหบูชาเนี่ย
อืมนั่นล่ะแม่นบ่ล่ะอันนี้หลานน้อยหลานน้อยนี่หลานน้อยคนเลี้ยงนกพี่น้องนี่
แม่น แม่น อันนี้วันนี้วันที่ยี่สิบห้านี่วันเข้าพรรษา
อืมอันนี้หลานน้อยคนเลี้ยงนกครับกำลังกำลังแห่นข้าวโพดอยู่
เนี่ย วันที่ยี่สิบห้าวันที่ยี่สิบห้านี่วันเข้าพรรษา
เอ่อกำลังยางแอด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 พุ่นน่ะโอ้ยเป็นตาฮักพี่น้องนี่ครับ กำลังเป็นตาตีเป็นตายิกด้วยซ้ำเนี่ย อืมนี่คือหลานเล่าครับนี่ หลานเราคนคนที่สอง
แม่นหลานเรา
อืม หลานคนเลี้ยงนก
เออ
อืมคนที่สอง
ของเขาเหรอวันที่
อืม หลานเราเราในที่นี้คือเราคนเลี้ยงนกนี่ละกำลังกำลังหัดแขนข้าวโพด ว่าว่าว่าพ่อใหญ่คนเลี้ยงนกแล้วว่ามาข้าวโพดก็เลยหลานกินแทนเนี่ย
เขาแปลกๆว่าคน
อืม อืม
มันเป็นหวานหวานเค็มเค็มไปลอยลอยหนึ่งนะมันได้เสียงดูดจุ๊บจุ๊บ
อืมอืมนั่นแหละอืม
อืม
แซ่บบ่ล่ะแซ่บบ่ นางแซ่บบ่ซื้อจังไดบ่น่ะ
เขาคือกิน
กินจ้าโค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 คนใหญ่ซื้อหยัง
น้องกิน แกง
โอ้แจงกับกินโอ้แจงแล้วก็กินด้วยเนี่ย
น้องจินตลา
กินแกง
โอ้กินแจงโอ้ยมาซื้อได้อักขระดีสารบัดนี่กินแจงนี่คือหลานคนเลี้ยงนกพี่น้องนี่รับปัดบ้านอยู่นี่ก็คือแม่บ้านของผู้เฒ่านี่ล่ะ
โอ้ย จะบรรยายไปหลาย
ครับ อืมนี่พี่น้องเบิ่งเอาเด้อ
ดัง
ครับผมนี่คือบ้านผู้เฒ่า
เราห่างท้ายหน่อยเนาะ
ครับ ถ้าคนเลี้ยงนกดีกว่าพี่น้องจะค่อยง่าย
โอ้ย
อืมอืม
มันทันจบอยู่จ้า
มาใกล้แล้วใกล้แล้วได้แปดนาทีแล้วอืมแปด
เจอจังนาทีจ้ะน่ะ
นาที ครับนี่อ่ะเดี๋ยว
หมุนออกหมุนออกไปยัง
เออได้
หมุนเอาหมุนเอาเลี้ยวเลี้ยวคือเทปอยู่
ได้
นั่นแหละเนาะ
อืมคือเพลง
ทำได้แล้วไว้ทำได้แล้วไว้ไว้ว่าติ
เออคือเทปเราเพลงนี้นอน
ได้เรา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 ปัดเลยเตี้ย
นี่ ปัดเร็วเลยว่ะ
เออเรื่องนกว่าเล่งไปไว้ว่าท่านให้ฮอดสิบนาทีแน่พะนะที่ฮอดแล้วพี่น้องเหลือน้อยเดียวนี่ล่ะพี่น้องก็คอยเบิ่งคอยแยงครับผมนี่ทางช่อง YouTube เด้อครับเด้อรุ่งเรือง เอฟ เอ็ม Channel นี่ล่ะครับผมคนเลี้ยงนกผู้เฒ่าเก่าหาและคลิปอื่นๆหลายๆคลิปตอนนี้ครับสไตล์ธนากรพี่น้องเป็นผู้ตัดต่อให้เด้อครับผมดักเบื้องโศกเบื้องลาบก็เข้าไปในช่องของเราละสไตล์ธนากรทุกวันที่หนึ่งกับวันที่สิบหกครับของผู้เฒ่านี่ก็มีแต่มวลซืนโฮเซลให้พี่น้องนี่ครับมื้อนี้ก็มีคนเลี้ยงนกมานั่งบ้านอู้ดีใจยังว่าเหือเสื้อนยากยากเลยสมือนี่ก็ได้ครับเออเสื้อนยากสำหรับคนเลี้ยงนกครับมาบ่ได้
เดี๋ยวลาบก็ไม่ยากหรอกขอไปหาแม่ครัวคนไหนขายลาบขายก้อย
อืม อืมมา
โอ้ยแหนได้ดีแต่ละ
เออ
แหนได้ดีว่ะ
คนเลี้ยงนก
เออ
ตัวที่มาครับ
ตัวเก่งเนี่ยว่ะ
อันนั้นคนเลี้ยงหยังแล้วบัดนี้ก็ได้เลี้ยงขวดบ่อนแม่
แหนได้ดีอ่ะ
อืมเลี้ยงแก้วเลี้ยงขวดนั่น
เลี้ยงแก้ว
เออกินซะกิน
ละอืม
อืม
ซะกินซะ
ครับพี่น้องตอนนี้ก็บ่ายสี่โมงกว่าแล้วครับผมรายการจบแล้วก็ออกมาไล่ให้เบิ่งเอาทำนี้เด้อครับเด้อบัดนี้เด้อครับผมขอบคุณหลายคนเลี้ยงนกตัวมาเหมือนเตือนโฮแซวน้ำอยู่นี่
แล้วมันไม่แถวแล้วจ้ะ
ครับผมและก็หลานน้อยพี่น้องนี่
นี่เด็กนึง
โอ้หมากัน
ครับหลานน้อย
เออหมาหมาเลยเห็น
แหน
หลานน้อยของ
หมาเออหมา
แหนแหนได้
คนเลี้ยงนกพี่
หมาน้อย
อีอ่ะ
น้องนี่ครับ
แหนได้แต่ละ
กับแม่บ้านของผู้เฒ่าพี่น้องมื้อนี้ก็ได้เนาะอ้าวขอบคุณหลายก็แล้วกันเด้อครับเด้อทุกๆท่านที่การติดตามซอยกดไลค์กดแชร์ขอบคุณ
โอ้ยหมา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 
มันเอินหมาอะไรอยู่เลย
หลายๆขอบใจมากๆก็แล้วกันครับผม
หมาหมาจัง
อ้าวคลิปหน้าพ้อกันใหม่กับผู้เฒ่าเก่าหาคนเลี้ยงนกพี่น้องโชคดีทุกทุกท่านกินข้าวแลงแซ่บๆเด้อครับเด้อ
หมา หมา
ลาคำว่าแซ่กะเทผงสุรสลงห่อละห้าสิบบาทนี่เท
เก่งแกว่าหมา
ว้ายหัวลาน
ลงเบิดโนดว้าย
หัวลานหัวลาน
ว้าย
เสียหลาย
แล้วว่าไม่กินหลายคือผู้เฒ่าบอกว่าท่านกันกินหลายหัวล้านว่าท่านแล้วว่าอืมยากใจตัวนี้เนาะเอากินพอดีก็แล้วกันเด้อครับเด้อนอนหลับฝันดีไปใส่มาใส่อย่าลืมสวมหน้ากากอนามัยด้วยครับผมจะไปไปอุ่นไปพี่ไปไกลไปไกลจังไหนก็ได้เบิ่งแย่งกันไว้พี่น้องเบิ่งอีพ่ออีแม่ลูกๆหลานๆของเฮาให้อยู่ดีมีแห้งพี่น้องโชคดีทุกๆท่านครับผมนอนหลับฝันดีสำหรับมื้อนี้สบายดีครับพี่น้องสบายดีครับ
ไตไตไต ไต